ในยุคที่ทุกคนนั้นเริ่มไม่มีเวลาหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะนั้นก็เป็นทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่ต้องการทำความสะอาดนี่คือหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นที่ทำความสะอาดได้ล้ำลึกที่สุดณเวลานี้ค่ะ สวัสดีค่ะนดุจค่ะขอต้อนรับนายท่านทุกคนเข้าสู่รายการแม่บ้านไฮเทคนะคะวันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะที่ชื่อว่า roborock S เจ็ด นั่นเองตัวนี้เนี่ยนายท่านทุกคนก็คงจะเห็นโฆษณาใช่ไหมคะตามที่ต่างๆเนี่ยมากมายเลยนะคะดิฉันเองเนี่ยขับรถไปนะคะก็เจอบนท้องถนนเหมือนกันเรียกได้ว่าตัวนี้เนี่ยกำลังเป็นกระแสอยู่ใน mainstream ของคนที่รักหุ่นยนต์ดูดฝุ่นถูพื้นอัจฉริยะเลยก็ว่าได้นะคะ เจ้าตัวนี้พิเศษอย่างไรนะคะวันนี้ดิฉันจะพานายท่านทุกคนไปรู้จักกับ roborock S เจ็ด ด้วยกันค่ะ ปิ้งปองตอนนี้เจ้า roborock S เจ็ด ก็อยู่ในมือเรียบร้อยนะคะนายท่านทุกคนเห็นไหมคะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมันสวยงามมากขนาดไหนเห็นไหมสวยมากเลยการออกแบบของเขานะคะเลือกใช้สีขาวนะคะตัดกับสีเงินเงินนะคะตรงขอบต่างๆที่เป็นสีออกเทาๆเงินเงินเนี่ยสวยงามมากเลยทีเดียวนะคะปุ่มเปิมเนี่ยออกแบบมาได้เข้ากันดีมากๆกับตัวเครื่องทั้งหมดนะคะนอกจากนั้นเนี่ย roborock S เจ็ด ยังเลือกใช้สีส้มเป็นตัวเสริมสีตัวหนึ่งเข้าไปในเรื่องของการออกแบบต่างๆเนี่ยทำให้เราได้เห็นเลยว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมันมีความมินิมอลมากๆบ้านของใครนะคะที่เป็นแนวมิวจิหรือว่าแนวญี่ปุ่นหน่อยหรือว่าบ้านใครที่เป็นแนวมินิมอลขาวๆนะคะโทนพวกนี้เนี่ยต้องมี gadget แบบนี้อยู่ในบ้านเลยนะคะน่ารักมากๆเลยทีเดียวนอกจากนั้นเนี่ยความพิถีพิถันของเขาเนี่ยยังมีอีกมากมายหลายอย่างมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นตัวของด้านล่างของเขานะคะที่จะมีแปรงข้างหน้าเนี่ยที่เป็นยางตัวนี้ทำความสะอาดได้โดยที่ไม่ทำให้พื้นเป็นรอยอย่างแน่นอนนะคะเพราะว่าเป็นยางไงแล้วก็ตรงกลางนะคะของตัวเครื่องด้านล่างนั้นจะมีเทคโนโลยีที่ชื่อว่า floating main brush ค่ะเป็นแปรงยางแบบใหม่ที่สามารถบิดได้ตามสรีระนะคะอิสระไปกับพื้นเลยแบบสามร้อยหกสิบองศานะคะนายท่านน่าจะชอบเลยเพราะว่าสามารถปัดได้ราบเนียนไปกับพื้นได้ดีกว่าปกติที่เป็นกำมะหยี่เยอะมากๆเลยและยังสามารถเก็บฝุ่นได้มากขึ้นอีกต่างหากอีกอย่างหนึ่งนะคะที่นายท่านจะต้องรักมากๆเลยก็คือเทคโนโลยี Sonic Mopping นะคะการสั่นสะเทือนของฟังก์ชันการถูแบบใหม่ระดับโลกที่ไม่เคยมีมาก่อนเลยเจ้าตัวนี้สามารถสั่นสะเทือนในการถูนะคะได้มากถึง สามพัน ครั้งต่อนาทีนอกจากนั้นเนี่ยถูพื้นด้วยการสั่นธรรมดาเนี่ยสะอาดไม่พอมี Auto Lifting นะคะตัวนี้จะช่วยยกแล้วก็กดลงในตอนที่เราถูเพื่อเพิ่มแรงกดไปที่พื้นมากกว่าหกร้อยกรัมตรงนี้จะเป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีใหม่เฉพาะตัวของ Roborock เลยนะคะที่สามารถทำให้เขาเนี่ยถูพื้นได้สะอาดสะอ้านนั่นเองเป็นไงล่ะคะนายท่านแค่นี้เจ๋งพอไหมรักหรือยัง ต่อมานะคะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อนะคะเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถเชื่อมต่อได้ทั้งทาง iOS แล้วก็ทาง Android นะคะโดยที่เราสามารถโหลดแอปพลิเคชันนะคะที่ชื่อว่า roborock มาใช้งานได้เลยนะคะนายท่านสามารถกำหนดพื้นที่หรือว่าจุดที่ต้องการให้เขาทำงานได้อย่างง่ายดายนะคะการเชื่อมต่อก็ง่ายแสนง่ายนะคะสามารถทำตามขั้นตอนในแอปพลิเคชันได้เลยง่ายมากจริงๆแต่ว่าแนะนำนะคะว่าต้องใช้กับ Wi-Fi ที่มีย่านความถี่เป็น สองจุดสี่ นะคะเพราะตัวนี้ดิฉันลองต่อกับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ แล้วเนี่ยเหมือนจะต่อไม่เข้านะคะ ต้องต่อกับ สองจุดสี่ แต่ว่าจริงๆแล้วพวกนี้ไม่ต้องการใช้ความเร็วอะไรเลยนะคะ เพราะว่า Wi-Fi สองจุดสี่ นั้นสามารถที่จะส่งสัญญาณได้ไกลกว่าในการเชื่อมต่อ ดังนั้นจริงๆแล้วเชื่อมต่อ Wi-Fi สองจุดสี่ ย่อมดีกว่าอยู่แล้วนะคะ ทั้งหมดนั้นคือจุดเด่นนะคะของ roborock เอส เจ็ด นั่นเองที่สามารถทำความสะอาดได้อย่างดี นายท่านคงจะเห็นแล้วใช่ไหมคะว่าการถูพื้นที่มีแรงกดนะคะมากถึง หกร้อย กรัม สามารถถูพื้นได้อย่างสะอาดสะอ้านแล้วก็จะแปรงยางเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องใหม่มากๆ จริงๆแล้วเนี่ยดิฉันเองก็รีวิวตัวของหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอัจฉริยะแบบนี้มามากมายเยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะทำความสะอาดได้ดีที่สุดแล้วนะคะ ตัวล้อของเขาเนี่ยก็แข็งแรงหนักแน่นมากๆนะคะ แล้วก็สามารถที่จะยกตัวเองเนี่ยข้ามพรมเนี่ยได้อย่างง่ายดาย แล้วก็ทางการถูพื้นนะคะ สามารถปรับความชุ่มของน้ำได้ด้วยนะคะ ว่าจะเอาแบบโหมดน้อยโหมดกลางหรือโหมดชุ่มฉ่ำนะคะ ตรงนี้นะคะนายท่านก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ว่าต้องการถูพื้นในระดับไหนสามารถสั่งผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะในแอปพลิเคชันเนี่ยยังมีฟังก์ชันอีกมากมายนะคะไม่ว่าจะเป็นการกำหนดห้องขึ้นมานะคะ ว่าห้องของเราเนี่ยหน้าตาเป็นแบบไหน แล้วยังสามารถใช้รีโมทคอนโทรลได้อีกด้วยนะคะ ในการที่จะกำหนดให้เขาเนี่ยเดินขึ้นเดินลงซ้ายขวานะคะ นายท่านคนไหนที่มีลูกน้อยที่แสนจะน่ารัก ก็สามารถที่จะกดให้ลูกน้อยฝึกเพื่อรักการทำความสะอาดได้นะคะ แต่ว่ามีหนึ่งอย่างนะคะที่ดิฉันเนี่ยอยากแจ้งนายท่านให้ทราบเอาไว้นะคะ ก็คือว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเวลาที่ใช้งานเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีเซ็นเซอร์นะคะในการที่จะหลบหลีกวัตถุได้แม่นยำสักเท่าไหร่นะคะ ดังนั้นหลาย ๆ ครั้งเนี่ยเราอาจจะเห็นน้องเขาไถสายไปทั้งแผงเลยก็ได้นะคะ หรือจะอาจจะชนนู่นชนนี่ไปนะคะ อันนี้เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่อาจจะเป็นจุดพิจารณานะคะ ดังนั้นก่อนที่นายท่านจะใช้น้อง roborock เอส เจ็ด ก็ควรจะเก็บของเนี่ยออกจากพื้นทั้งหมดให้เรียบร้อยแล้วก็ปล่อยน้องเขาทำความสะอาดไปเลยตัวใครที่กังวลนะคะว่าน้องเนี่ยจะตกพื้นตกบันไดหรือเปล่านะคะคำตอบคือไม่มีทางตกนะคะ เพราะว่าเจ้าตัว roborock เอส เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเขามีกล้องนั่นเองนะคะที่สามารถสแกนห้องได้ ดังนั้นการตกพื้นตกอะไรแบบนี้เนี่ยย่อมไม่มีทางเกิดขึ้นอยู่แล้วนะคะนายท่านทุกคนไม่ต้องเป็นห่วงนะคะว่าน้องเขาจะเดินตกบันไดตุ๊ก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 พังไป ไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะที่นายท่านจะต้องทราบเอาไว้นะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยฉลาดถึงขนาดว่าเจ้า roborock เอส เจ็ด รุ่นนี้นะคะ ดิฉันเนี่ยใช้งานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนี่ยเมื่อแบตเตอรี่ของเขาใกล้จะหมดลงเขาสามารถที่จะกลับไปที่แท่นชาร์จเขาได้อัตโนมัตินะคะ และจากการทดสอบเนี่ยดูเหมือนว่าเขาจะกลับไปที่แท่นชาร์จได้อย่างแม่นยำที่สุดตั้งแต่นดุจเคยรีวิวหุ่นยนต์อัจฉริยะในการดูดฝุ่นแบบนี้มาเลยนะ อืม และนี่ก็คือรีวิวทั้งหมดนะคะของ roborock S เจ็ด นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเปิดขายทางหน้า Shopee ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง เมษายนนี้เป็นต้นมาแล้วนะคะ จากราคาปกติ สามหมื่นสามพันเก้าร้อย บาท หรือเพียงแค่ สองหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะคะ หรือว่าถ้าใครเนี่ยอยากจะไปดูของจริงก่อนก็สามารถไปดูได้ที่ Roborock Store ที่ Central World นะคะ แล้วก็ทาง ไลน์ หรือว่าโทรศัพท์ทั้งหมดได้ขึ้นเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะสำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะกับรายการแม่บ้านไฮเทคหวังว่านายท่านทุกท่านจะได้มี gadget ดีๆ ฉลาดฉลาดล้ำๆทำความสะอาดได้อย่างล้ำลึกไว้ใช้ที่บ้านกันนะคะ และนี่คือ roborock S เจ็ด ค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อคนที่กำลังตัดสินใจซื้อนะคะ เจอกันใหม่เทปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย